สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับมีแนวทางเด็ดๆครับมาฝากเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางกับน้องเปาครับน้องเปาวุ้นจิ้นครับเขาโรงเรียนอยู่ป.2ล่ะครับ FC เด็กมีเซนส์ครับเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับ ฝันเห็นผีเจ้าที่เจ้าทางครับออกมาจากศาลเก่าศาลล่างครับเป็นศาลพระภูมิเนาะครับ FC ผู้เฒ่าหัวงอกครับ แต่งชุดคล้ายๆฤาษีนี่แหละครับมาบอกเลขน้องเปาวุ้นจิ้นครับเด็ดๆสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานสิพาเดินทางไปสอบถามครับไปรับชมกันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
น้องเปาบุญจิ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเปาวุ้นจิ้นครับสวัสดีครับ
น้องเปาบุญกินเลยบ่
แม่ขึ้นครับน้องเปาวุ้นจิ้นเลยครับ
น้องเปาบุญกินว่าซั่นโอ้ครับผม
ครับผม บ่ธรรมดาเด้อครับผม
บ่ธรรมดาเด้
อยู่ปอไดล่ะบักล่ะ
ป.2 ครับ
ปสอง
ครับ
อืม
อยู่ป.2แล้ว
ครับ
อืม
งวดวันที่1เมษายนนี่ครับฝันแนวใดครับน้องเปา
ฝันว่าไปเก็บเห็ดนำแม่เจอศาลเก่าครับ
ไปเก็บเห็ดกับแม่
ครับ
อืม
ไปเจอศาลเก่า
ครับ
มันเป็นจั่งใดศาลเก่านี่มันเป็นจั่งใดลูก
ก็เป็น ห้าเหลี่ยมครับ
อืม
เป็นศาลพระภูมิอิหยังจั่งซี้บ่ครับ
ครับ มันก็มีน้ำแดงครับ
มีน้ำแดง
มันก็ เก็บเห็ดไปนำแม่ต่อครับ แล้วมันก็อันนั้นครับ
อ่ะเสียงดังๆจักหน่อยเนาะครับน้องเปา
มันบ่ได้ยินเสียงเนาะบ่แอมเนาะเอาเสียงดังๆแหน่ลูก
แม่นครับเอ้า
ครับ
ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดนำแม่ครับ
ครับ
มันบ่ได้ยิน
แล้วบัดทีตานี้ก็เห็นผีเจ้าที่เจ้าทางครับ เพิ่นก็มาบอกตัวเลขครับ
เพิ่นเป็นจั่งใดลักษณะจั่งใดคือว่าผีเจ้าที่เจ้าทางลูก
ผี ผมสีเทาเทาครับ แล้วก็มีเสื้อลายนำครับ
ผมสีเทาๆเสื้อลาย
ครับ
อืม
แล้วบัดทีตานี้เพิ่นก็เอาเลขมาให้ผมครับ
เอาเลขมาให้เลย
242ครับ
242
ครับ
เพิ่นเอามาให้หรือเพิ่นเขียนหรือเพิ่นบอกจั่งซี้ลูก
เพิ่น บอกครับ
อืมเพิ่นบอก
242
ก็บางครั้งคันว่าเอามาให้แล้วบางคนก็สิว่าเอ้าเพิ่นเขียนให้บ่ก็สิว่าเนาะก็จั่งได้ถามให้เพิ่นมาบอก
ครับ
เอ้า
สองตัวเพิ่นบอกตัวใดครับ
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกแค่242ครับ
เพิ่นบอกแค่สามตัว
เพิ่นบอกแค่242
ครับ
เป็นคน
ผม ครับเพิ่นถามเลยครับ
เป็นร่างลักษณะจั่งใดสูงใหญ่บ่หรือคนผู้เฒ่าหรือเป็นผู้หนุ่ม
เป็นผู้หนุ่มครับ
เป็นผู้หนุ่ม
ครับยังหนุ่มอยู่ครับ
อืม
แต่ว่าก็เฒ่าอยู่
อ้าวยังหนุ่มอยู่แต่ว่าก็เฒ่า
ยังหนุ่มอยู่แต่กะเฒ่า
หมายความว่าจั่งใดลูกเฒ่าก็คือเฒ่านั่นตั่วหนุ่มก็สิคือหนุ่มนั่นตั่วเนาะ
ครับ
ผมเพิ่นอาจสิยาวก็ได้
อืม
ผมสีเทาก็คล้ายๆสีงอกๆแน่บ่ครับ
ครับ
อืม
อืมหนุ่มๆแหน่ก็เฒ่า
เฒ่า
ครับ
ผู้เฒ่านะคะแต่ผมหงอก
ครับ ผมหงอก หงอกก็หลายอยู่ครับ
อืม
งอกแหน่บ่งอกแหน่จั่งซี้เนาะ
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องจริงบ่น้องเปาไปหาเห็ดนำแม่อีหลีบ่หรือว่าเป็นความฝัน
เป็นความฝันครับ
อ๋อเป็นความฝันครับผมเป็นความฝัน
เป็นความฝัน พ้อศาลบัดเทื่อนี้น้องก้องเห็นเพิ่นย่างออกมาจากศาลบ่คะ
น้องเปาครับผม
น้องเปา
โอ้น้องเปาโอ้น้องเปา
ครับ
เปาบุญจิ้นก็ยังว่า
ใส่อันชุดเสื้อลาย
ครับ
ฮ้ายบ่แม่นลายปู่ฤาษีบ่ล่ะครับพ่อเทือง
จักแหล้วบ่รู้
เสื้อลายหยังครับลายแบบใดครับ
สีส้มออกสีเทานำครับ
โอ้
สีส้ม
สีขาวก็มีนำครับ
สิเป็นชุดฤาษีบ่จักครับ
น้องเพิ่นก็อาจจะบ่รู้เนาะ
ครับ
กับสีดำ
อืมนั่นบ่แม่น
เห็น
ลายเสือซะบ่ล่ะ
มีหมวกนำ
ฮะ
มีหมวกนำครับ
มีหมวกนำ
มีหมวกนำโอ๊ยฤาษีแหล้วซั้นนี่
ใส่หมวกนำ
แนวนี้
หนวดก็มีนำ
หนวดก็มีอีกนั่น
อ๋อแม่นแล้วแม่นแล้ว
อืม
ฤาษีน่ะแนวนี้ ที่เพิ่นออกมานี่น้องเปาเห็นบ่เพิ่นย่างออกมาจากศาลเลยบ่ลูกหรือว่าเพิ่นย่างออกมาจั่งใด
เพิ่นทะลุ ย่างออกทะลุมาเลยครับ
โอ้ย่างออกจากศาลเลยบ่
อืม
ครับ
อืม
ทะลุออกมาเลย
โอ้ย่างโยงๆออกมาหาน้องเปาเลย
ครับ
อ่ะแม่เห็นนำบ่บัดนี้
แม่ก็ไปเก็บเห็ดฝั่งพู้นครับ
อ๋อแยกกันหาเห็ด
ครับ
เพิ่นย่างมาหาน้องเปาคนเดียวเลย
ครับ
เอาตัวเลขบ่บอกเลขเลย
ครับ
ตัวใดก็ลูก
242ครับ
242 อ๋อ
ครับ
ยังจำได้อยู่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
เขาก็เพิ่นบอกให้เอาไปให้แม่ให้พ่อเบิ่งครับ
เอา อืม
ผมก็ฟ้าวแล่นไปครับ
ฟ้าวแล่นเลย
ครับ แล่นไปบอกแม่ครับ
อืม แล่นไปบอกแม่ครับผมฟ้าวไปบอกแม่เลยแต่ว่าก็ยังจำได้อยู่เนาะบ่าวแอมเนาะ 242เนาะ
ครับผม เด็กน้อยป.2ครับ
บางครั้งเอาจั่งใดอีกลูก
ก็มีส่ำนี้ครับ
อ๋อ บางครั้งเพิ่นอาจจะเล่าแบบว่าคล้ายๆว่าเพิ่นเอาตัวเลขมาให้เนาะจ้าป้อเนาะแต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นมาบอกน้องอาจจะเว้าบ่สื่อสารอาจจะบ่ตรงปานใดครับผมเพราะว่าเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
ก็คือผู้ใหญ่เราอาจจะว่าเออเพิ่นเขียนให้เอามาให้แต่ว่าเพิ่นย่างออกมาเพิ่นมาบอกเลยจั่งซี้นะครับผมท่านผู้ชมแต่เด็กน้อยเพิ่นก็จะเว้ากำกวมไปนำกันเลยอาจจะบ่ได้รู้ความหมายอิหยังกะด้อแต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นมาบอกครับผมย่างออกจากศาลมาบอก จะเป็นปู่ฤาษีก็บ่จักหรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็บ่รู้
ครับ
242
ครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลย แขนๆเลยน้อง
ครับ
น้องเปาก็ฟ้าวแล่นไปหาแม่ไปบอกแม่เลยย้านมันลืม
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ
เอา
อ้าวตัวเลขครับจดไว้แล้วทีมงานยกเลยครับ ไว้ให้แคปหน้าจองวดนี้ครับโชคใหญ่ครับน้องเปาวุ้นจิ้นของเราครับ
แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับ
ครับผม FC ตัวเลขของน้องเปาเนาะครับเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับคันถามมักเลขชุดนี่ครับ FC 242ครับ242ตัดเล่นครับ FC งวดวันที่1เมษายนพศ2568ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องเปาเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ FC มื้อนี้ครับย้านเพิ่งไปไสเด้อครับ FC เนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ